ข้าวผัดอเมริกันจานละเกือบพันโอ้โห คือคุณจะได้กินข้าวผัดอเมริกันอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้เลยนะเหมือนเอาพวกแบบ English breakfast แบบโหดๆมา
เอารวมในจานเดียว
รวมเป็นจานเดียวไอ้เหี้ยชิ้นมันใหญ่จริงว่ะ
ยังไง
อร่อย สวัสดีครับ COOKKIMAO ครับวันนี้พามากินข้าวผัดอเมริกันจานละเกือบพันโอ้โห ที่ Mickey's Diner ครับดูมานานมากอยากกินตั้งแต่อยู่หลังสวนแล้วได้ข่าวว่าเจ้าของเป็นใครไม่รู้แต่เชฟเนี่ยคือเชฟชาลีนะตั้งแต่สมัยโควิดแล้วเว้ยดังอ่ะเพิ่งมีโอกาสได้กินเนี่ยอยู่ที่เกสรอมรินทร์นะโอ้โห สาวเต็มเลยผม
มองอะไรอ่ะ
คริสต์มาสพอดีโอ้โหแม่งหญิงอย่างเด็ดไม่อยากกินแล้วนะ <laughs> ทำไมมันถึงจานละเกือบพันนะแต่ก็ไม่ได้มีแค่จานละเกือบพันนะเริ่มต้น300ก็มีแต่ว่าผมจะกินตัวท็อปสุดเลยก็คือตัว750บวกบวกเกือบพันดูมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่คนที่ทำก็คือระดับเขาเรียกว่าระดับแบบเชฟชาลีนะครับผมไป โอ้ยมาแล้วครับเพื่อนๆดูจานนี้750บวกบวกไม่รู้บวกบวกหรือเปล่านะมีอะไรมั่งมาดูครับแน่นอนแหละข้าวผัดอเมริกัน ก็มีข้าวผัดไข่ดาว1ฟองเบคอนประมาณสัก3ชิ้นแล้วก็มีไส้กรอกคิวบาซ่าซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรมีแฮมนี่ มี pork patty ก็คือเหมือนเบอร์เกอร์นะ
อืม
เสร็จแล้วก็มีไก่ทอดชิ้นแบบ
จิ๋วกุ้ยเหรอ
เอวให้ชิ้นนี้ก็ใกล้เคียงอยู่กุยนะ
ใช่เปล่า
<laughs> ก็คือทั้งหมดนี้นะครับในราคา750 บาท
อ่ะถ้าเกิด first impression ถือว่าแพงไหม
First impression ถามผมว่าแพงไหมถ้าเป็นผมนะถ้าอยู่ในเกสร อมรินทร์ พื้นที่ต่างๆแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยผมว่าไม่แพง ผมตีไม่แพงแล้ว
<laughs> คอทานนี่แหละ
เพราะวิวดี <laughs>
<laughs>
พูดเล่นนะอ่ะราคาใช้คำว่าสูงจนกว่าจะได้กิน คือราคาเนี่ยคำว่าแพงก็คือไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดมันคุ้มก็คือโอเค
อืม
นี่นะผมจะเติมแค่อย่างเดียวก็คือ แม็กกี้นะ ใส่ไข่ แฮมจริงๆอ่ะถ้าเกิดเอามากางจริงมันใหญ่ทุกอย่างดูดิขอชิมตัว ข้าวก่อนได้ไหม ข้าวกับไข่ก่อนเลยอ่ะ
เอาจริงกินหมดป่ะคนเดียวยากนะ
ยากผมว่าต้องมีแบบเกือบโลกว่าเนี่ยมีหอมเจียวให้ด้วยว่ะ ข้าวไข่หอมเจียวเลยนะไปทีละอย่างนะ ดูครับเป็นไง ดูไข่ดิ ข้าวเป็นสายแบบไม่ร่วนนะข้าวผัดเด็กๆอ่ะ
อืม
รสชาติหวานนิดๆแต่หอมเครื่องเทศ ข้าวไข่อร่อยมาดูไส้กรอกนี้เขาเรียกว่าไส้กรอกคิวบาซ่ากินเปล่าๆนะ เนื้อแน่นๆนะ ก็ถ้าเกิดราคานี้มีแป้งก็ยังไงอยู่ใช่ไหมเอาลอง เค็ม ความเครื่องเทศเนื้อแน่นคล้ายๆชูรัสโก้
อืม
คล้ายๆเฮ้ยไส้กรอกชอบเลย
กลิ่นหอมดิอย่างเงี้ย
อร่อยไส้กรอกชอบมาดู pork patty ตอนนี้ชอบไส้กรอกนะไอ้ pork patty ก็คือไม้แน่นเหมือนกันนะ ลอง อีกนิดนึงจะเป็นหมูเด้งแล้วนะ คือแน่นมากกลิ่นอะพวก herb ไปถ้าวิ่งไปทางแบบอเมริกันมากอะ western มากๆเบคอนก็มี2แบบนะแบบแรกก็คือเหมือน crispy ป่ะเขาเรียก
กรอบๆอ่า
แบบ crispy bacon นะแต่ผมคิดว่ามันต้องกินกับข้าวหรอวะคือรสชาติแต่ละอย่างอะเขาทำมาค่อนข้างจัดนะก็คือมีความเค็มก็คือเหมือนว่าเขาจัดมาให้กินกับข้าวอะกินเปล่าๆก็แอบเค็มนิดนึง ไปครับ เขาเล่นเพลงแข่งกับเราอ่ะ
<laughs>
ผมเข้าใจแล้วคือทุกอย่างอ่ะมันออกเค็มเบาๆหอม พอมาเจอข้าวที่มันหวานใช่ไหมคือโหดเลย มีเบคอนอีกแบบหนึ่งก็คือตัวของเบคอนหนานะเขาเรียกนะ อ่ะ อร่อยจริงว่ะ เฮ้ยจริงๆอ่ะถ้าเกิดใช้คำว่าอร่อยอ่ะได้เลยคือผมบอกก่อนนะ ผมคือเด็กอ้วนนะก็คือถูกใจเด็กอ้วน มาครับ เอาแฮมให้จบก่อนดีกว่าเดี๋ยวเข้าไฮไลท์ยังก็คือคู่แข่งจิ๋วกุยไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวกับจิ๋วกุยนะนี่แฮมก็น่าจะเป็นแฮมแบบดีๆหน่อยนะคือคุณจะได้กินข้าวผัดอเมริกันอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้เลยนะเหมือนเอาพวกแบบ English breakfast แบบโหดๆมา
เอารวมในจานเดียว
รวมเป็นจานเดียว ทุกอย่างนะเค็มหอมมาเจอข้าวผัดที่หวานหอมอีกไปด้วยกันได้นี่คุณดูไก่ดิไอ้เหี้ยชิ้นมันใหญ่จริงว่ะ ลองครับ
สู้ได้เปล่าชิมดิ
เจอได้หมดอะครับ ชิมก่อนชิมก่อนนะ เขาว่าเชฟรุ่นใหญ่นะพูดถึงอะ ดูนะ ความฉ่ำเฮ้ยหอมมากเลยว่ะอ่ะลองดูครับ
ยังไง
อร่อย มีความเผ็ดนิดๆอยู่ในเนื้อเลยเหมือนจังหวะที่เขาบายเขาน่าจะใส่พวกเครื่องเทศที่มันเผ็ดๆหน่อยอ่ะ เนี่ยดูดิ มีความแดงเห็นปะ ก็คือเหมือนว่าใส่พวกแบบ น่าจะเป็นพวกคาจุนปาปริก้าเนี่ยเยอะอยู่
สไปซ์
กลิ่นออกมาเลยนะอ่ะลองดูครับ อร่อย ชอบเลย คือถามว่าผมจานนี้นะ คือผมมาเลือกแบบจัดเต็มไง750แต่ถ้าเกิดเราแบบวันหลังมาอาจจะเลือกแค่360 70พอแล้วเพราะกินไม่หมดก็เลือกแบบว่าท็อปปิ้งที่ชอบพอส่วนตัวตอนนี้ชอบไก่มากแล้วก็ชอบไส้กรอกมาก ฟินว่ะ
ถ้าหิวหิวหมดไหมคนเดียว
อร่อยจริง ใครนะ
ถ้าหิวหิวหมดไหมคนเดียว
มึงถามน้องกูดิอะ <laughs> คือปริมาณอ่ะไม่ได้ดีกันอยู่ที่ท็อปปิ้งผมว่าราคาเนี่ยวิ่งพอท็อปปิ้งถามว่าหมดไหมหรอหิวหิวไม่แน่ว่ะแต่ข้าวอาจจะไม่หมดแต่ว่าพวกเครื่องอาจจะหมดเฮ้ยตอนนี้ขอซ้ำนะ ซ้ำอันแรกคือไส้กรอกเลยอร่อยจริงเดี๋ยวนี้ข้าวผัดอเมริกันอย่างนี้ร้านอย่างนี้มีก็มีเยอะนะผมบอกก่อนก็เห็นเปิดกันเยอะค่อนข้างเยอะนะเหมือนพัฒนามาจาก เมนูเก่าๆแล้วนะ สารภาพว่าไม่หมดเพราะว่าเราไปถ่ายกันแล้วร้านหนึ่งนะโอ้โหยังเด็ดเลยสิ <laughs> คือที่นี่นะยังไงก็คุ้มคุณ
<laughs> วิวดี
มาเถอะวิวดีแล้วก็อาหารเนี่ยมันจะเป็นสไตล์นอกจากข้าวผัดอเมริกันเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ brunch ก็คือแบบ late breakfast มีทุกอย่างเลยไส้กรอกไข่ดาว egg Benedict พวกนี้มีหมดแล้วก็คุณดูหัวเบสด <laughs> คือพอหมดจาก brunch เขาก็น่าจะใส่ต่อเป็นบาร์เลยนะ แล้วก็มีพวกกับแกล้มพวก snack ก็เยอะเห็นบอกว่าพอดีน้องมากินบ่อยบอกว่าไอ้นี่ก็อร่อยไอ้ chicken waffle ก็คือไก่ทอดกับวอฟเฟิลราดน้ำผึ้งก็อร่อยนะแล้วมันสไตล์เหมือน diner ของอเมริกันอ่ะก็จะมีพวกมิลเชคมีอะไรพวกนี้นี่ผมสั่งมิลเชคมาจริงๆแก้วมันสวยนะแต่ว่าจะกลับแล้วไงลองกินดู
อืม
เตรียมตัวตัดขา
หมดแก้วดิ อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
นั่นคือไอติมปั่นเลยแหละเฮ้ยอร่อยร้านนี้ถูกใจเด็กอ้วนแน่นอนแต่ถ้าเกิดพี่ๆท่านๆนะที่แบบ รักษาสุขภาพอยู่แนะนำ <laughs> ไม่ได้เลยผมบอกให้ นะแต่ก็วัยรุ่นนะก็มากินนะ บรรยากาศดีมากมีโซนข้างหน้าเห็นปะเหมือนพวกแบบว่า
อืม คิว
outdoor โรงแรมอ่ะใช่ปะ
อืม
แล้วกลางคืนก็กลายเป็นบาร์นะเนี่ยเดี๋ยวพวกตากล้องเขากินเหล้าต่อผมไปทำงานคนดี
ครับ
<laughs> โอเคครับใครสนใจก็มาเลยครับผม Mickey Diner เกสรอมรินทร์ชั้น 1เปิดปิดกี่โมงไม่แน่ใจ search Google เอานะ
<laughs> หายด้วย
วันหยุดไม่น่ามี
อ่า
โอเคนะ
โอเคโอเค
คลิปนี้สั้นไปไหม
เปลี่ยน feel บ้างเปลี่ยน feel
เอาเปลี่ยน feel บ้างแบบสั้นๆบ้างนะคริสต์มาสไอโป้งเก็บ
อืม
insert หญิงๆไปให้เขาดูไป
อ่าโอเคโอเค
insert หญิงอะไรมาขออนุญาตเขาด้วยนะเดี๋ยวโดนจับ PDPA เขาฟ้องเป็นล้านนะ เยี่ย
<laughs>
โอเคครับเจอคลิปหน้าครับหมดแก้วเลยไหม
ไปหมดแก้วเลย
ตัดขาไม่เอาไม่เอาไม่เอา หวานจริงอีก